ตระกูลฉินบังอาจนัก กล้าสังหารคนของสำนักดาบสวรรค์งั้นหรือ ช่างกำเริบเสิบสาร ผู้อาวุโสถอฟังคำสั่ง ขอรับท่านเจ้าสำนัก โปรดบัญชามาได้เลย เจ้าจงนำศิษย์ระดับราชันยุทธสิบคน เดินทางไปร่วมงานวันเกิดของฉินเจิ้นเทียนทำให้พวกมันและคนทั้งใต้หล้า รู้ซึ้งว่าผลการล่วงเกินสำนักดาบสวรรค์มีจุดจบเช่นไร หนอมรับบัญชา ข้าน้อยจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้นำตระกูลฉิน ในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปี ขอให้บุญบารมีเปรียบดังทะเลตะวันออก อายุยืนยาวดังขุนเขาไทซาน <laughs> น้องเสีย ท่านเกรงใจกันเกินไปแล้ว เชิญดื่ม วันนี้ไม่เมาไม่เลิกรา ผู้อาวุโสเถาแห่งสำนักดาบสวรรค์มาถึงแล้ว ท่านหัวหน้าตระกูลฉิน ข้านำของขวัญมามอบให้ เป็นสมบัติระดับหนึ่งผลึกวิญญาณ หนึ่งร้อย ก้อน และเคล็ดวิชาระดับราชันยุทธ ฮึสำนักดาบสวรรค์ถึงกับส่งคนมาอวยพรด้วยตัวเองเลยหรือพวกมันมีแผนชั่วแน่ๆ พวกมันมีแผนร้ายแน่นอน
อีเอ๋อเราควรทำเช่นไรดี ท่านพ่อวางใจเถอะขอรับ หากคนของสำนักดาบสวรรค์กล้าลงมือในวันนี้ ก็เท่ากับว่าพวกมันเตรียมใจที่จะสูญเสียราชันยุทธเพิ่มอีกสักคนสองคนแล้ว สำนักดาบสวรรค์มากันจริง ๆ ด้วย แถมผู้อาวุโสระดับห้ายังเป็นผู้นำมาด้วยตัวเอง ตระกูลฉินตกอยู่ในอันตรายแล้ว ตอนแรกนึกว่าตระกูลฉินสังหารโอหยางมั่วได้ เพราะพวกเขามีความแข็งแกร่งทัดเทียมกับสำนักดาบสวรรค์แล้ว ดูเหมือนว่าตอนนี้ตระกูลฉินยังไม่แข็งแกร่งพอ เฮ้อข้าเถาจื้อเก่า ในนามตัวแทนแห่งสำนักดาบสวรรค์ มาเพื่ออวยพรวันเกิด ท่านผู้อาวุโสเถาอุตส่าห์เดินทางมาไกลเพื่อแสดงความยินดี แต่ของขวัญกลับมีเพียงหยิบมือ ช่างดูเบาบางยิ่งนัก การกระทำเช่นนี้ สมเกียรติกับฐานะของสำนักดาบสวรรค์แล้วหรือไร้มารยาท แขกที่ไม่ให้เกียรติเจ้าบ้าน ก็สมควรได้รับการต้อนรับเยี่ยงเดรัจฉาน เป็นเจ้านี่เองที่สังหารโอหยางมั่วได้ ดูเหมือนจะพอมีฝีมืออยู่บ้างสินะ
แต่น่าเสียดาย องครักษ์ของเจ้าเป็นเพียงราชันยุทธขั้นสูงสุด นางไม่ใช่คู่มือของข้าหรอก
เรื่องเล็กน้อยเพียงนี้ไม่จำเป็นต้องถึงมือนางหรอก บัดซบ เจ้าปากไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม กล้าดียังไงมาอวดดีต่อหน้าข้า ยังไม่สายที่จะคุกเข่าขอโทษ มิฉะนั้น
ระบบใช้ สามร้อย เหรียญทอง แลกเปลี่ยนสิทธิ์ใช้งานองครักษ์ระดับจักรพรรดิยุทธขั้นต้นจำนวนสองคนเป็นเวลาหนึ่งวัน ติง หักยอดเรียบร้อย องครักษ์ระดับจักรพรรดิยุทธขั้นต้นมาถึงแล้ว ข้าน้อยคำนับนายท่าน
โอ้ เป็นไปได้อย่างไร ทำไมตระกูลของเจ้าถึงมีจักรพรรดิยุทธด้วย แถมยังมีถึงสองคน พวกเจ้าทั้งสองไปสั่งสอนพวกเขาหน่อย สำนักดาบสวรรค์กล้าท้าทายตระกูลฉินด้วยกองกำลังเช่นนี้ ดูเหมือนว่าพวกเราจะประเมินตระกูลฉินต่ำไปจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาจะกล้าท้าทายสำนักดาบสวรรค์ พวกเขามีไพ่ลับที่ทรงพลังมาก
หืมเมื่อครู่ท่านพูดว่าอะไรนะ ข้าได้ยินไม่ชัด ช่วยพูดอีกทีสิ <coughs> คือข้าจะบอกว่าคุณชายฉินช่างรูปงามดังหยก สง่าผ่าเผยยิ่งนัก เอ่อเอ่อคือการมาเยือนเมืองหยุนโจวครั้งนี้ ข้าแค่จะมาเก็บศพของผู้อาวุโสโอหยางเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาอื่นใด ข้าคงอยู่ไม่นาน ข้าขอตัวก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> คุณชายฉินมีอะไรจะสั่งสอน ของขวัญล่ะ ไหนท่านบอกว่าจะมาอวยพร อ่า อ๋อ ของขวัญเมื่อครู่มันช่างน้อยนิดจริง ๆ เดี๋ยวข้าจะกลับไปเตรียมของขวัญชุดใหญ่มาให้ใหม่ <laughs> ไม่ต้องลำบากหรอก ข้าเห็นว่าแหวนมิติที่นิ้วของผู้อาวุโสเถา ก็ดูสวยดี ทำไมไม่มอบแหวนวงนั้นมาเป็นของขวัญวันเกิดพ่อข้าล่ะ
เป็นไปไม่ได้ ในนี้คือสมบัติที่ข้าสั่งสมมาทั้งชีวิต ข้าให้เจ้าไม่ได้เด็ดขาด อ๋อ ในเมื่อผู้อาวุโสเถาไม่เต็มใจที่จะมอบแหวนให้ข้า เช่นนั้นเรื่องมันก็ง่ายนิดเดียว งั้นเจ้าจ่ายเป็นเงินหนึ่งหมื่นผลึกวิญญาณ งั้นเจ้าจ่ายเป็นเงินหนึ่งหมื่นผลึกวิญญาณ